สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเอ่ออาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงอ่อมซี่โครงหมูใส่มะเขือด้วยค่ะ พี่น้อง พี่น้องมะเขือที่เห็นนี่ค่ะ พี่น้องมันไม่ใช่ว่ามันเสียหรือมันอะไรด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าสีซุปค่ะ พี่น้องพอเอาไปใส่หม้อต้มพอได้ส่ำนี้ละค่ะ คิดได้ว่ามีซี่โครงหมูเหลืออยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ ก็เลยคิดอยากเอามาอ่อมกันเลยเดี๋ยวปิดไฟค่ะ พี่น้องสรุปมันก็เลยดำแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันกำลังต้มนะคะ พี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือใบยี่หร่าค่ะ ใบหอมค่ะซี่โครงหมูสับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมนะคะพริกพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงตะไคร้นะคะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาบ่ต้องเน้นกระเทียมเลยจ้ะพี่น้องให้เน้นเป็นตะไคร้กับหอมแดงนะคะแต่ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกลงไปหลายๆกันเลยเด้อจ้ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องไปหาตะหลิวก่อนนี่ค่ะ บางเทื่อนะคะพี่น้องบางบางเทื่อย่าอาจจะมีไทยพูดภาษาไทยบ้างแล้วก็ภาษาอีสานบ้างเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อนๆภาคกลางค่ะเม้นมาในช่องแดงแอปแดงนะคะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าเว้าอีสานฟังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดแต่ว่าเวลาเว้าไทยเนี่ยเพิ่นฟังออกว่าเฮาเฮ็ดอีหยังจั่งใดนะคะ พี่น้องย่าก็สิพยายามแล้วค่ะ แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือ คนอีสานมันถนัดภาษาอีสานค่ะ พี่น้องนะคะย่าก็สิพยายามเอาที่แบบว่าทางสายกลาง ไทยบ้างอีสานบ้างเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวสิว่าโอ้ยเว้าไทยแกมอีสานนะคะบ่แม่นนะคะ พี่น้องแต่ว่าให้สิเว้าไทยจบคลิปเลยนะพี่น้องย่ากับย่านมันแคดแลดออกมาจักหน่อยนึงนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะคั่วพริกให้หอมค่ะคั่วพริกให้หอมค่ะ พี่น้องคั่วเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นแบบอยู่กรุงเทพอะค่ะอยู่กรุงเทพเนี่ยมันกลิ่นมันแห้งมันฉุน คนไทยคนภาคกลางหรือว่าเจ้านายเพิ่นจะบ่มักนะคะเดี๋ยวจะคั่วพอมีกลิ่นหอมส่ำหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาหมูใส่นะคะ พี่น้องนี่ค่ะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อนๆถามมาว่าอ่อมนะคะอ่อมกับแกงนะคะมันต่างกันอย่างไรเพื่อนว่านะคะคำว่าอ่อมของเย้านะคะ ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นแกงเนี่ยเย้าจะไม่ใส่ข้าวคั่วเย้าก็จะใส่เป็นแบบว่าเป็นผักเป็นอีหยังลงไปนะคะข้าวคั่วจะไม่ใส่นะคะ แต่ว่านี่อันนี้คืออ่อมเย้าก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยค่ะนะคะเอาละค่ะ ใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะรวนให้ซี่โครงหมูสุกค่ะ ค่ะ พอซี่โครงหมูเราเริ่มสุกเริ่มไม่มีแดงๆแบบนี้นะคะ ให้เติมน้ำลงไปแล้วก็เคี่ยวต่ออีกสักสามสิบนาที เพราะว่าซี่โครงหมูเนี่ยมันจะเหนียวค่ะ มันเหนียวแล้วทีนี้อ่ะ เวลาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินเพิ่นกินยากนะคะพี่น้อง เพราะว่าค่ะเฮ็ดอาหารอีสานนี่ย่าก็จะเฮ็ดให้ป้าเรากินนำค่ะ ถ้าป้าเรากินแล้วก็สิกินยากมันก็สิยำยากนะคะ เคี้ยวยากก็เลยจะ เอาเป็นแบบว่า เคี่ยวจักหน่อยนึงนะคะสามสิบนาทีค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไปจ้า หลังจากนั้นสามสิบนาทีเจอกันค่ะพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเลยจ้าพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวมาได้สามสิบนาทีค่ะเราก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะพี่น้องมะเขือที่เย่าบอกนะคะ ปั่นนั่งวันห้องสองใจค่ะพี่น้องตอนแรกว่าจะเฮ็ดซุปเห็นซี่โครงหมูก็เลยเอามาออมซะเลยค่ะพี่น้องมะเขือก็เลยดำเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอเอามะเขือใส่ลงไปนะคะพี่น้องพยายามคนนะคะคนมะเขือให้โดนความร้อนค่ะให้ให้คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะพอมะเขือถูกความร้อนค่ะตรงเม็ดมันจะไม่ดำด้วยค่ะแต่อันนี้ที่ดำคือเย่าเอาไปต้มนะคะพี่น้องนะคะ นะคะคนไปเรื่อยๆสิเฮ็ดออมแบบน้ำอเจาะค่ะน้ำบ่หลายนะคะช่วงนี้เย่ากับ รู้สึกร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ารู้สึกเมื่อยเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าอ้วนขึ้นหรือจังไหนนะคะพี่น้องต้องลดหุ่นนะคะ กินไรก็อ้วน คันเวลาถ้าน้ำหนักโตขึ้นเฮ็ดหยังก็อืดอาดเด้อพี่น้อง ปั่นจักรยานจากนี้ไปหน้าปากซอยโอ้ยขากลับมาแทบสิแบบ ท้อแท้ในชีวิตแบบชีวิตนี่สิ้นหวังแฮงค่ะพี่น้องความเมื่อย <laughs> เดี๋ยวเย่าเอาซอสมาปรุงรสกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ แบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นค่ะใส่ชูรสลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมความแซ่บในจักหน่อยนึงค่ะนิดนึงกับหนึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะพี่น้อง ส่วนเกลือกับน้ำปลาเราจะไม่ใส่เพราะว่าเราใส่ตอนโขลกพริกไปแล้วค่ะนะคะมันจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะเราก็สิบ่ใส่นะคะ น้ำปลากับเกลือนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆให้มะเขือสุกค่ะ เดี๋ยวชิมรสจักนิดนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ พี่น้องจะว่าซิมปุ๊บกับมิแต่โอเคโอเค มันแสบไปหลีเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าพี่น้องติดตามเย้านะคะถ้าติดตามมันจะเฮ็ดเลยพี่น้องจะหูว่า ถ้าบ่แสบเย้าก็จะบอกว่าบ่แสบเราต้องเติมนั่นเติมนี่นะคะนี่อันนี้คือโอเคเราแสบเลยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมใบหอมนะคะ กับใบยี่หร่าลงไปค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมคือข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนทำอ่อมนะคะ พี่น้อง ปิดท้ายค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะ พี่น้องอ่อมซี่โครงหมูใส่บักเขือนะคะ มาค่ะได้ยาสยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งมองแจ้งๆมองบ่ฮ้อนจ้าเอาล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอ่อมซี่โครงหมูใส่บักเขือค่ะ พี่น้องใส่ข้าวคั่วหอมๆปิดท้ายด้วยใบหอมแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ พี่น้องรับรองว่าสูตรนี้แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ จะเปลี่ยนจากซี่โครงหมูค่ะ เป็นซี่โครงหมูอ่อนอ่อนก็ได้นะคะพี่น้องเพราะของเย่ามันแก่นะคะจะก็แบ่งออกมาจักหน่อยนึงค่ะ พี่น้องหลังจากทอดกระเทียมให้เจ้านายนะคะ ก็เอามาเฮ็ดอาหารอีสานให้หลังบ้านกินค่ะพี่น้องนะคะ มีความหอมหอยค่ะ เพราะว่าพริกเยอะเอาไปคั่วก่อนค่ะคั่วให้หอมแล้วพอใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็รวนให้สุกบ่ให้มีน้ำเลือดน้ำหยังค่ะ พี่น้องค่อยเติมน้ำนะคะ นี่คือสูตรเด็ดเลยค่ะ จะเฮ็ดให้น้ำแกงเฮาค่ะ พี่น้องสดจังไดก็บ่คาวค่ะ สดได้บดหม้อเลยค่ะ พี่น้องนะคะ จะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยจ้ะพี่น้องมาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ พี่น้องอ่อมซี่โครงหมูใส่บะเขือค่ะ สไตล์อีสานสไตล์บ้านๆคือเก่าจ้า